เช้านี้ที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ ทะเลาะกับยาย่าเช่นเคยค่ะ เหมือนไม่มีอะไรทำต้องทะเลาะกับยาย่าทั้งปีค่ะ แต่ที่จริงแล้วก็คือนี่แหละค่ะที่ต้องทำ ที่จริงแล้วก็คือนี่แหละค่ะภารกิจของเธอก็คือกำจัดยาย่าค่ะ ให้น้องลำสีแสนสวยของเธอสวยๆนะคะลูก เช้านี้อากาศก็กำลังดีเช่นเคยค่ะ ไม่ใช่กำลังดีเลยล่ะค่ะ หนาวมากเลยล่ะค่ะพี่น้อง ลมพัดมาเย็นวือวือหนาวเลยล่ะค่ะ มีท่านในใส่ถุงมืออยู่ค่ะ ท่านในใส่เนื้อเปียก นะ มือเธอก็เลยจะดำ ไม่มีอะไรป้องกันเลยค่ะ เพราะว่าถุงมือเปียกซักเมื่อวานเนี่ยซักเมื่อวานค่ำๆน้องท่านได้แห้งก็เลยว่าท่านใส่อยู่จ้า โอเจ ฉันสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง จากที่เสียหญ้า นี่คือกำจัดหญ้าออกแล้วนะคะ ปีนี้ผลผลิตก็บ่ค่อยปานใดจ้า สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ไม่สวยเยอะกว่าสวย บรรยากาศเป็นแบบนี้จ้านี่ แล้วก็ออกดอกแล้วนะจ้า นะที่เหลืองๆ นะคะ อ้าย เฒ่าน้อยให้ เบบี้ให้ น้องลำสีของเธอนะคะนี่ เดี๋ยวนี้คือออกดอกแล้วนะคะนี่ ปีนี้คาดว่า จะไปในทางสู่จริงมากกว่าเลิศนะคะ นี่ มีสวยอยู่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ สวยตั้งแต่ข้าง ตั้งแต่หัวแปลงต้นแปลง นอกนั้นไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ นี่ น้องลำสีก็ประมาณนี้ อันนี้น้องกะหล่ำดอกนะคะ นี่น้องลำสีทางนี้จ้า น้องลำสีกับ ตรงนี้กับบ่ค่อยปานใดจ้านี่ ใต้กกไม้ ทางนั้นกับพอเบิ่งอยู่ มีเขียวบ้างสวยบ้าง ไม่สวยบ้างทางนี้ เลิศ นี่คือบรรยากาศออฟฟิศของเทยค่ะ ให้ดูตรงที่สวยๆ นี่คือมุมที่สวยๆ ค่ะ แล้วก็คนสวยค่ะ บางวันทำไปก็ท้อไปนะคะ เพราะว่าผลผลิตปีนี้มันเป็นอะไรที่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย เพราะอันนี้คือยังไม่ได้บำรุงดิน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมูลขี้ไก่เลยนะครับ ปีนี้ ใส่แต่ปุ๋ยเคมีบ้าง ก็ยังไม่เยอะ น้องก็เลยเป็นประมาณนี้ พอทุกสิ่งทุกอย่างเธอเฮ็ดผู้เดียวนะคะ มันก็เลยค่อนข้างช้า เพราะว่าปีนี้เฮ็ดไวนะคะ เฮ็ดไวแล้วกะทำเร็ว แล้วก็ดูแลไม่ได้ เพราะว่าคาเกี่ยวข้าวนะคะ ยากนำข้าว มันก็เลยบ่ได้มาดูแลเอาผักปานใดนะคะ ผักก็เลยประมาณนี้ล่ะ โอเค เบบี้ดอล วล็อกนี้ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามวล็อกหน้าเด้อ ว่าไปกินไปเฮ็ดอีหยัง ไปแล้วค่ะ